เฮ้ย ช่วงนี้ DayZ มันน่าเบื่อจริงๆเลย map นั้นก็เล่นไปแล้ว map นี้ก็เล่นไปแล้วเหมือนกัน ส่วนนี่ เอ้ย map ขยะไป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 ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วเรื่องไงวะเนี่ย เฮ้ทาง DayZ ปล่อย trailer ใหม่เหรอ เฮ้ย นี่มันแบบแผนที่ใหม่นี่ โห โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย แถมยังมีสัตว์เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยอ่ะ นี่มันกระต่ายที่เคยมีในชนรัตน์นี่หว่า เชี่ยเรือ ได้เวลาล่องแก่นแล้ว เฮ้ย บังเกอร์ใหม่ด้วยเยดโดเฮ้ย น่าลอง น่าลอง แหม trailer มันน่าเล่นดีว่ะ แถมเป็นหิมะเหมือนใน map นารามาสนารามาสด้วยอ่ะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ไปลองเล่นกันดูดีกว่า เดี๋ยวก่อนบักฮัมสิฝ่าวไปใส่โตหูหรือเปล่านี่ว่า map นี่มันต้องซื้อฮะ เอ๊ะ มันให้ซื้อเหรอวะเนี่ย แถมราคาตั้งเจ็ดร้อยแผนที่เล็กซัมคีมด อัปเดตก็หน่อย มีเรื่องมหาสิแตกยังเจ็ดร้อยนี่นะ นี่มันราคาเท่าเกม Hunt Showdown เลยนะเนี่ย คอนเทนต์มึงแค่นี้จริงดิ นี่มึงกะขายกล่องเปล่าให้กูปะเนี่ย ราคาเท่าเกมเต็มแต่ลดราคาเลย บอกเลย ใครซื้อ ดี แอล ซี เนี่ยแม่งโง่ เออ เซ็ง ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อครับ สวัสดีทุกท่าน ผมพามอนเดอะเอวิตินและวันนี้เราก็จะมาเล่น ดี แอล ซี ของ DayZ กัน แม้ว่าผมจะเล่นช้ากว่าคนอื่นไปหนึ่งเดือนก็นะ ผมไม่ใช่พวกตามกระแสมานักสักเท่าไหร่ แต่ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปผจญภัยกับเหล่าเพื่อนๆที่จะมาเป็นไกด์นำทางสู่จุดสุดท้ายของแผนที่ นั่นก็คือบังเกอร์ มาดูกันว่าความลำบากใน map ใหม่นี้ จะทำให้เราสนุกสักแค่ไหน Let's go อะไรอะ มาสองชั้นสองชั้นสองชั้นนี้ เจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันขึ้นไปขึ้นไปชั้นชั้นมันตาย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  แค่เปิดคลิปมาก็บรรลัยข้อแล้ว ขออภัยที่ต้องทำให้เจอภาพที่ชวนสับสนขนาดนี้ เพราะว่าผมไม่มีช่วงเปิดคลิปไหนดีกว่านี้แล้ว และในช่วงต้นคลิปนั้นจะไม่มีเสียงเพื่อนผมเพราะว่าผมปรับไมค์ Discord ผิด ก็เลยจะได้ยินแค่เสียงผมคนเดียวไปก่อน อาจจะดูเหมือนคนหลอนยาไปบ้าง แต่เดี๋ยวไว้ผมจะอธิบายให้เข้าใจเอง มันมันมี armband นะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้อง มีคนมา มีคนมา ผีแห่ ผีแห่ มีคนกำลังมา สองตัว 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 ขอเวลาผมหน่อย ล้มหนึ่ง ตายหนึ่งแล้ว ตรงไหน อุ้ย ไอ้เวนนี่ ยัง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 แต่ผมฆ่าไปอีกหนึ่งละ มันวิ่งข้างนอก อุ้ยยิงผู้เดียวกันชิบหายละ แม่งขำอัดหน้ากูด้วย อุ้ย ตายอีกหนึ่ง ตายตายหมดแล้วเหรอใช่เหรอนอกบ้านนะมีใครบ้าง นอกบ้านมีใครอีกไหมหรือมีแค่ผมคนเดียว คุณไม่ได้อยู่นอกบ้าน ใครหัวเราะ ฮะคุณหัวเราะเหรอ
One sec, one sec, reloading, reload. Uh, one sec.
วันเสกพ่อมึงไอสัตว์ ตายหมดแล้ว ไอ้เหี้ย ผมเล่นเหลือหนึ่ง ต้องขออภัยในความไม่สุภาพด้วยเพราะที่ว่าเมื่อกี้มันชุลมุนแล้วก็ผมค่อนข้างแยกไม่ออกว่าสรุปเพื่อนผมตายหมดหรือยังหรือว่าไอ้ที่ขำมันอยู่มันคือเพื่อนเรากันแน่สื่อสารกันไม่ถูกเลยทำผมปวดหัวสักหน่อย <laughs> คนเหรอที่ถือลูกซองยิงอ่ะใช่ผมเอง <laughs> ไม่แต่ตอนตอนยิงไปผมยังเห็นยังยังเห็นปกติอยู่ไงแบบเพราะว่าเพราะว่ามันเข้ามาในบ้านแล้วผมเลยแบบ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่เหลือแล้วว่ะผมก็เลยแบบ berserk เลยอะเจอใครกูยิงหมดอะตอนเนี้ย ที่เรากำลังคุยกันอยู่คือตอนที่ผมยิงใส่เพื่อนแต่เผอิญว่าที่ผมมาย้อนดูเนี่ยมันโดนประตูฮะมันไม่โดนเพื่อนเลยและแถมมันก็คว่ำหน้ามาทางผมด้วยแสดงว่าอาจจะโดนตัวข้างนอกยิงก็เป็นได้ในระหว่างนี้ก็ขอไปหาที่นอนรีเลือดแล้วก็รอเพื่อนมาเก็บศพต่อจนกระทั่งเพื่อนผมเริ่มมาได้ทีละคนสองคนแต่ก็ไม่ได้มีแค่พวกเราที่กลับมากู้ของนะฮะไอ้พวกที่ผมเพิ่งยิงไปก็วิ่งกลับมากู้ของอีกเช่นกันมันอยู่ในบ้านอยู่อยู่ในบ้านอยู่ เสียดหัวไหล่ อยู่ข้างในเหรอ โอเคโอเคโอเค ล่วงปะวะ ไอ้หมวกขาวนี่ปะ เคเคมันตายมันตาย แล้วก็มีอีกสองตัวไปหาปืนมาซุ่มยิงพวกผมฮะแต่ผมก็เก็บไปเรียบร้อยเสียดายมากไม่มีคลิปให้ดูอู้สาดช็อตเทพๆทั้งที มันอุ้ยมันเอาฟาร์มาสกับ เอ เค เจ็ดสี่ มาแจกว่ะเมื่อพวกเรามารวมทีมกันครบกู้ของอะไรเรียบร้อยก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังจุด high loot อันยิ่งใหญ่โดยมันจะอยู่ลึกลงไปทางตอนใต้ของเกาะว่ากันว่าข้างล่างนี้เป็นอดีตศูนย์วิจัยเก่าเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นของซอมบี้ไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นอดีตนะ
ฮะ
ไอแอคอะ
ไอ เอ็กซ์
เฮ้ยเป็นฮอรัสเซียว่ะ ฮอโซเวียตว่ะ
ไว้
ออลเซียน
ขวานขวานน้ำแข็งอะ
ไม่ได้เปิดแกมมามองไม่เห็นเต้นแบบเรียวๆอย่างเงี้ยแหละ เรียวๆเรา
ผีเกาะเพจผีเกาะเพจ
เฮ้ยเพจว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมมีเซรามิกแล้วเอาเลย
จัดเลย
มีเป๋าให้ตูดมีโม่ง
ในครั้งนี้เส้นทางที่พวกเราเลือกใช้คือจะวิ่งติดขอบริมเลฝั่งบนลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าตามริมเลเนี่ยมีพวกของทางการ
พี่
เหี้ยละ
ทหาร drop อยู่
มาเลยเกี่ยวขากันแล้วเนี่ย
และอาจจะเจอแจ็คพอตเข้ากับเรือก็เป็นได้
เอามาดิกูต่อยสองเลย
ไอ้เหี้ยกูฟัน ฟันไม่โดนเลยสัตว์เอ้ยนิ่งๆดิ
ต่อยสองเลย ต่อยสองเลยเฮ้ยมีรถมีรถมีรถรถ
อุ้ยรถผ่านรถผ่านรถผ่าน
เหี้ยควันขึ้นเลยไอ้เหี้ยเอ้ยควันขึ้นเลย ไม่โดนปะ
ไอ้เหี้ยผีตบกูไม่โดนไม่โดนพี่ผีมันตบผม
โดนไหม เฮ้ยมันจอดมั้ยน่ะมันจอดมันจอดมันจอดตามมันจอด ตามมันจอดด้านหลังมันจอดด้านหลัง
ไม่จอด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 
ไม่จอดเหรอ
มันเพิ่งขับรถออกใช่ไหม
ขับรถเข้าดิมันไป airfield
เส้นทางการเข้าออกเกาะเนี่ยมันมีแค่เส้นเดียวนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ก็เลยเจอรถได้ง่ายถ้าเกิดเอาอะไรมามาวางก็คือเรียบร้อยอะแดกแกลบ
เฮ้ยไม่ได้เช็คเรือลงท่าเรือเลย
เฮ้ย เรือ ใช่มีเรือขับเรือไหมใช่
ไปเลยไป airfield ไปลัดไปเลย ลัดไปเลย ลัดไปเลย
ลัดไปเลยทุกคนฟังคำนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจพวกกูมากเลยเราคือเนี่ยน่านน้ำโจรสลัดอะไรวะพวกพวกพวกโจรสลัดโซมาเลียเดี๋ยวรอเลยเนี่ยมันจะมีเรือนักวิทยาศาสตร์โผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะไปจี้
มามามา กลับมากลับมา
แล้วแบบอเมริกาก็จะส่ง SEAL Team Six มาแล้วก็เอา sniper ยิงหัวพวกเราสามคน
อันนั้นรัดหรือเปล่า
<laughs> โป๊ะโป๊ะโป๊ะ และในตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึง airfield จุดท้ายเกาะเป็นที่เรียบร้อยถ้าถามว่านั่งเรือมามันลัดมานี่ก็สบายๆปะมันลัดอยู่หรอครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าช่องแตกตรงไหนไปได้ตรงไหนไปไม่ได้ถ้าเกิดขี่อ้อมมาเนี่ยกูวิ่งมาดีกว่านะเราอยู่บนเรือกันเกือบชั่วโมงกูอ้วกจะแตก
เนี่ยวันนั้นน่ะโดนยิงจากตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยพี่
อ่า
พี่มองไปเขาหินนู่นอ่ะ
อ่า
นู่นเลยนะหินไกลๆต้นไม้แดงนู่นเลยนะมันอยู่ตรงนี้มันยิงนัดเดียวเข้าหัวแตก
เหี้ยของแท้ยังวะพอเรามาถึงเกาะเนี่ยเราก็ฟาร์มกันสักเล็กน้อยแล้วก็ไปนอนกันวันต่อมาแล้วก็มาเปิดเกมเล่น
พอแล้ว
ไอ้พี่พี่หมออะไร
กันต่อเห็นพี่หมอละ
เอาเกาะมาให้
จัดไป ทีนี้เราก็จะไล่เทียมทาน
ไม่นะเข้าหัวนัดเดียวก็ตายอยู่ดี
<laughs> โอ้ยอยากทรงพลังเหลือเกิน ของอยู่ในห้องเหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยวตกใจ
อะอะไร พอเปลี่ยนเกาะเสร็จก็ว่าจะนั่งซุ่มอยู่ในฮอต่อเพราะมันเห็นพื้นที่เมืองกว้างดีแต่ก็เป็นจุดเด่นเช่นกันแต่ก็ไม่มีปัญหา
กินข้าวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เอาเลยพี่ ใครวิ่งมาข้างหอ
พี่หมอปะ
พี่หมอเหรอ ไม่ใช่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 คนคน คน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 ของผม ผมสลบผมสลบผมตายไอ้เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ผลจากการที่พี่หมอไปกินข้าวเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดของพี่อย่างผมโดนใครก็ไม่รู้ยิงตาย เฮ้ย
แล้วผมวิ่งมาผมก็โดนมันเปิดก่อนด้วยนะไม่เห็นตัวมัน
มันยืนนิ่งๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่ผมรีบไปรีบพีครีบพีคเยอะเกินอ่ะน่าจะค่อยๆพีคเอา เออไม่ได้ไม่ได้เก่งหรอกมึงอ่ะถ้ากูเห็นมึงก่อนมึงก็แตกอ่ะเมื่อกี้ <laughs>
แล้วแม่งตอนจังหวะพานนอนอ่ะแล้วมันเล็งรอเลยตอนมันมันกะลุกแน่นอนอ่ะแม่งเล็งตรงรูนั้นรอเลย
เออ ไอผมถามพี่หมอหรือเปล่าพี่หมอไม่ตอบโอเคแสดงว่ากูต้องกูต้องนอนก้มไปดูว่าใช่หรือเปล่าแล้วผมเห็นขากางเกงมันไม่คุ้นอ่ะแล้วแบบแล้วมันแล้วมันเดินมาอยู่ๆมันหยุด ว่าไม่ใช่พี่หมอละกูโดนละลุกขึ้นปุ๊บไอ้สัตว์กูเอียงเลย <laughs> กูเอียงหัวเลยเหี้ย กูรู้ชะตากรรมแล้วไอ้ เก่งเก่งแค่ไหนก็พากันได้เราสบายสบายพี่หมอเป็นเพราะพี่ถ้าพี่ฟังอยู่นะเป็นเพราะพี่อะแหละ
<laughs> หายแบบ
จังหวะเหมือน จังหวะเหมือนคุณจีเลยที่โดนเล่นบ้านอ่ะ คุณจีบอกเดี๋ยวผมมากินข้าวแป๊บนึงพอไปปุ๊บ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 
หายเลย ตีหายเลย พี่หมอไหวอยู่แล้วระดับพี่หมออ่ะ
พี่หมอมือมีเซนส์อ่ะไหวตัวทัน
เอออันนี้ spy พี่หมอปะครับอันนี้ผมถามหน่อยว่าพี่คุยกับใครอยู่หรือเปล่า
แบบว่าเองเองเองไปยิงพวกมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกล้งบอกว่าไปกินข้าว
อ๋อและและอีกคนหนึ่งที่ยิงตาจีก็คือพี่หมอ
ใช่
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
ให้ผมโดนเก็บเสียงยิงอะสไนอะ
อ๋ออุ้ยแสดงว่าคนละตัวนะของผมมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเก็บเสียง
น่าคนละตัว
สรุปภารกิจการเดินทางในครั้งนี้นะฮะพี่หมอรอดคนเดียวผมกับตาจีม่องเท่งคุยกับฮี่ทีนี้พวกผมสองคนเลยต้องหาทางกลับไปรวมกลุ่มกับส่วนที่เหลืออยู่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่เพราะว่าแมปนี้มันมีหิมะตกมันจะต้องผิงไฟอยู่ตลอดเวลาและอาหารจะต้องเอาไปอุ่นก่อนเสมอถ้าเกิดว่ามันแข็งมันเลยทำให้การที่เราจะวิ่งไปหาใครคนนึงเนี่ยมันใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆเลย
แต่แค่แค่แค้นเฉยๆ <laughs> ยิงไม่ตาย
แข็งจัดว่ะ
น่าโคตรแรงโคตรแรง
รถแดงจัด
สองจังหวะ
Don't move don't move don't fucking move เว้ยไรสัตว์ กูอะโคตรถึกไอ้เหี้ยยิงกูสองเม็ดวินเชสเตอร์มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกแขนซ้ายกูสักสักองค์ลงนารายณ์แขนขวากูสักนาคราชสีห์ไอ้สัตว์
หิวจัด
โยโยโย เฮ้ยกูโดนเด็กกับมีดไล่ปาดไอ้เหี้ย สตูปิด อุ้ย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 แม่จ๋า สตูปิด อุ้ยยิงไม่โดนเอาใหม่เลิกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆละเอาดีๆละ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอ้หนุ่มไอ้ชายไอ้ควายหน้าแรง แต่การจะกลับมารวมทีมกับเพื่อนได้อีกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่ยากกว่าเดิมเพราะว่าในการเดินทางใน DayZ คุณไม่รู้ว่าคุณจะเจอกับอะไรบ้างอย่างเช่น ขวาขวาขวา ฝั่งฝันนั้นอยู่ที่ใดช่างไกลลิบตาและการที่ผมมาเล่นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้เจอกับสตรีมเมอร์ฝรั่งครั้งแรกด้วยนั่นก็คือช่อง f e s h b a l มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
Hello.
Hello, what's up?
Do you have food?
Hello, we are friendly. Please, please don't kill us.
Yeah, yeah, yeah.
We're not worth killing.
Uh, be careful. Uh, enemy. Uh, in that town. Be careful.
Yeah, well, tell me about it.
In that town? Okay.
What's your name?
ตาย
M four, M four.
M four. Where are you from, M four?
M four. Hello, M four. M four. Don't worry about that.
Uh, Thailand.
I need food.
Thailand.
Thailand, nice.
Food, <laughs> please.
Take this, take this, take this, take this.
Or fishing rod.
มันเข้ามาแน่
Thank you very much.
Yeah, yeah.
You want a team?
Do you want to team up with us?
No, no, we, uh, we gonna log out. We gonna log out.
Oh, you don't want a team.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, you're gonna log out.
Okay.
Okay. Well, nice to meet you, M four.
No worries.
Yeah, nice to meet you. Uh, what's your name? What's your name? What's your name?
Nice to meet you.
You saved my life. My name's John.
Um,
John.
George, George.
John and George. Okay, nice to meet you too, friend.
Nice to meet you too. Bye.
Have a good day.
Take care. Take care. You too.
You too.
Thank you for saving my life.
Yep. You're welcome.
เฮ้ยเสียงมันคุ้น
เออ เหมือนยูทูบเบอร์เลย
ๆไอ้ไอ้เฟสปาว
ใช่เหรอ
เออ
เออ คุณคุ้นเสียงมันโคตรคุ้นเลย
เล่น
เสียงนี้เลยพี่
สรุปแล้วคือช่อง Face Spawn จริงๆ
Oh, don't worry about that. I need food.
และพวกเขากำลัง live stream อยู่ และผมรู้สึกโล่งใจที่ไม่ได้ทำ
Thailand, nice.
Food,
อะไรโง่ๆอย่างการยิงพวกเขาก่อน
please. Or fishing rod.
แต่ก็แอบเสียดายที่ผมปฏิเสธไม่ได้เข้าร่วมตีกับพวกเขา เพราะว่าตอนนั้นผมตายจนผมเหนื่อยแล้ว
Ask where you're from.
ผมว่าจะไปพักสักหน่อย ถ้าผมรู้ว่าเป็น Face Spawn ตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่าจะสอนพวกเขาพูดภาษาไทยสักนิดนึง และผมก็รู้สึกดีใจที่คนดูของเขาบอกว่าคนไทยเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก
Thank you very much.
You want a team?
ขอบคุณครับดีนะกูไม่ตัดสินใจเหี้ยไปก่อน
Hey yo, what are you doing? There's no need for that.
พอมารวมตี้กับเพื่อนได้ก็ไปบังเกอร์กันต่อฮะทำภารกิจเดิมให้สำเร็จ
ผมมีสีนะใครอยากพ่นอะไรปะสีขาวสีเขียว
สีขาว
ผมขอนี่สีดูหุ้ม
เฮ้ย
มีปะสีนี้น่าจะหายากหน่อยนะ อาจจะเจออยู่ใต้ระเบียง
ซุ่มเลยนะ
สีหัน
เฮ้ย
สีแหบ
เฮ้ย สีนี้ก็หายากนะ มันจะอยู่ในร่มผ้า เป็นสีขาวๆ ต้องใช้ยารักษา
อาทันตกขาวเลยวะ
สีสังคัง
แม้ตอนนี้พวกเราจะอยู่ในเขต dead zone กันแล้ว แต่พวกเราก็ยังชิลกันอยู่ แหมตีนี้ relax ดีกันจริงๆ
มันจะมีกระเป๋าแบบหันกระเป๋าหลังเต่าแล้วก็กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋า hunting ผมชอบกระเป๋า hunting สุดละ
ไม่ยอมหลังเต่าอ่ะ
อืมหลังเต่าก็ถือว่าสวยกว่า
มันสวยดี
โอ จี ดิ เหมือนอยู่ในอาม่า โย่พวกกูนะ
ผมอะไรยิง
โอ จี
เสียงกูเลยจะพังเลย
คนอะไรมันชื่อจาวิส
จาวิทเป็นระบบ Android ของ Tony Stark
Android
Android
เอ ไอ ยังพอทน Android นี่จบเลย
เออ Android เลย
ระบบ โอ เอส ไม่ใช่เหรอพี่ เอ ไอ
เรียกซะต่ำเลย
หือ
แอนดรอย
Android
อะไรกันอะ
ถ้าจาวิทเป็น Android นี่
โกรธอะคงโกรธอะ
โลกโลกเราน่าจะไปไกลแล้วแหละ
อืมจู่ๆ downgrade กูเฉยเลยจาก เอ ไอ สู่ Android
Android
จู่ๆก็ถูกลดสเปค
<laughs> โดนสั่งตัดงบไงผลิตจากจีนส่งมาไทย
จาวิทราคาถูก งบงบพัฒนาต่ำอะ
แสดงว่าที่
ใช้เป็น Android
ที่ที่ที่ไซเบอร์พังเขามีอาการแบบติดติดเครื่องจักรนี่เป็นเพราะว่าใช้จาวิทรุ่น Android สินะ
ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะ ซี พียู
โอ้โห
หัว
ประ
โอ้ย
ประมวลประประมวลหมาเป็นเสือ
เมื่อก่อนเล่นลิเวอร์เนียไปก็ไปไปเปิดไมค์ก็ก็ก็ข้างบ้านไปแล้วแหละแม่งถือไอ้เคมายิงเลย
เฮีย
ยังดุอ่ะ เปิดประตูมายิงเลยอ่ะ
นี่ลิเวอร์เนียหรือโคลัมเบีย พกเอเคกันมันเป็นว่าเล่น
อันนี้ขอขวาขวาหน่อย
โอ้ข้างบนเพียบเลยอ่ะดูดิ
ข้างหน้าก็บ้าน
บอกว่าคนนะฮะ
ไอ้ธงเริ่มโล่งแล้ว
ผมอยู่ทางเข้าแล้วนะ
ชอบมาสร้างแล้ว สร้างแล้วก็ไม่เล่นกันแล้วคนที่เขาอยากสร้างเขาก็สร้างไม่ได้
เออ เดี๋ยวเรียกแอดมินมาลบเลย
เราไปหมดเลย
เดี๋ยวกูฟ้องแอดมินเลย
แอด
ผมอยู่ทาง
จับเป็นแอดมินต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ผมอยู่ทางเข้าพี่อยู่ไหน
อ่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แอดมินบอก แอดมินบอกกระจายสองเท่าค่าเซิร์ฟ
โอ้โห นี่จ่ายคนเดียวจบนะ
โอ้โห แอดมินบอก
ทำไมทางเข้ามีผี
ทดทดลองงานก่อนหนึ่งปี
ลองไง
โอ้โหหนึ่งปีเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวเซิร์ฟมึงพังแน่
เสกทุกอย่างที่มี เอาไปเลย
แล้วแล้วก็ไปจ่าวขายในตลาดมืด
อ่า
รับแค่เงินไทยครับ ตัวไหนบอกรูเบิลเดี๋ยวกูตบ เดี๋ยวกูตบ
T ที เอช ใช่ไหม
ทีเอเท่านั้น
ที เอช บีเท่านั้น
เยบาท
ให้มึงเข้าใจความลำบากที่พวกกูต้องไปแลกเงินเพื่อกลายเป็นเงินพวกมึงบ้าง
เปลี่ยนรุ่นใหม่
เฮ้ยกางเกงนี้เท่ว่ะ
ไอดี
ผมเปลี่ยนเป็นกางเกงขาวนะ
เชี่ยกินไปเล่อยากใส่ว่ะ ถ้ามันติดว่าหนาวนี่กูใส่แล้วนะเนี่ย
ยังไงก็ต้องผิงไฟอยู่ละไอ้แมปเฮียเนี่ย
แค่อันเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะเอาความเท่ไปก่อน
ได้อยู่อ่ะผมใส่ไหม
ไม่พี่พี่หมอพูดกับใครตอนเนี้ยเสียงเบาจัด เป็นได้ยินอยู่เพื่อความเท่ป่ะคนนี้เฮ้ย
เอาไหมกินไมเล่เนี่ย เอาไหม
เฮ้ย เอาเอาพี่เอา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 ครับเอา
เอาไหมกินไมเล่เนี่ย
ยิงผีโคตรดุอะ
ผมจบหลักสูตรกินบิเล่ว่ะ การ สู้รบทั้งทะเลบกน้ำอากาศ เออสองคนเลยนะ
หน่วยรบกรีนเบลเล่
จบหลักสูตรกินบิเล่มา ผมบอกเลยพวกผมจะเป็นจะเป็นพวกที่ไม่ไม่ไม่ตายแล้ว
หายากนะ
เพราะจบหลักสูตรขั้นสูงมาแล้ว ต่อให้วิ่งเข้าไปในดงกระสุนก็ไม่ตายบอกเลย
เอาละ
ผมว่าเดี๋ยวเวเล่น่าจะแตกก่อนนะ <laughs> ผมว่า
เฮ้ยดูถูกเกิน นี่เบเล่ไม่ใช่ถุงกอบแก๊ป <laughs> วิ่งปาดต้นไม้แล้วขาด เออเราฝึกอดทนมาแล้วเราเป็นกินเบเล่เราความอดทนร่างกายเราก็มีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
อ๋อไอ้บัง ไอ้บังเกอร์ทหารใช่ไหมบังเกอร์ใหญ่ๆอ่า
พี่หมอเป็นมนุษย์กบอะเด็ ไม่ไม่หมอหมอเป็นมนุษย์อึ่งสักพักตัวจะพอง
<laughs> ตัวแตก
พองพองเยอะเกินระเบิด
ระเบิดเลยแตก
<laughs> รอพี่หมอเยอะเราโดนยิงพี่หมอไม่ช่วยนะบอกก่อน
เลย พี่หมอเคยโดนรถเหยียบตายผมโคตรฮาเลยอะ
เออ
อันนี้จะขุดเรื่องคนอื่นมาแล้วให้ ให้ละอายทำกันทำไมวะเนี่ย
เนี่ยวิวีรกรรมที่นั่นที่แบบไม่น่าจะจำ
อ่า ขวัญผวาหน้าซีด
ตัวเต็มถือ ดี เอ็ม อาร์ นะ โดนรถชนตาย
โดน โดนรถเหยียบตาย
ตีอื่นเขาแบบว่าขึ้นเขาระวังต้นไม้ของเราแม่งขำเรื่องกบกบพองตัวไอ้เหี้ย
กบพองตัว
ชี ขำจนมือสั่นแล้วนะแม่ หลังเดินคุยเล่นไประหว่างทางเราก็มาถึงแล้วฮะบังเกอร์เป้าหมายสุดท้ายของภารกิจเราในวันนี้
มามามา
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
มาเข้ามาเข้ามา เปิดนะเปิดนะ เข้าได้เข้าได้ มันมีแท่งไฟด้วยว่ะเพิ่งมาฟาร์มไปเนี่ย
Night Vision on ประตูกำลังจะปิดแล้ว
โอ้ มันเพิ่งฟาร์มไปเองอ่ะ
แต่นี่ไม่ใช่บังเกอร์ใหญ่ฮะมันเป็นบังเกอร์ที่เล็กนิดเดียวแบบมีห้องเก็บของแค่ไม่กี่ห้องไอสัตว์นี่เจ็ดร้อยกูได้แค่นี้เหรอวะเนี่ยพระเจ้าจอร์จ
โอ้อัพเอสาม <laughs> มีคนซุ่มเงียบว่ะ
นี่มีคนได้ของดีว่ะ
มีคนซุ่มเงียบว่ะโอ้โห
ได้อะไรอ่ะ
จีแบบจีแบบ
เขาได้อินโฟ
จีแบบไม่บอกด้วย
โคตรเอา
สุดยอด
โคตรเอาอ่ะ
เอาอะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
แบบโอ๊ย หยิบไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ย นิ่งจัด
ปกติที่นี่จะ drop ของ high loot ต่างๆนะครับพวกเก็บเสียงหรือ snipe เอส
เขาโคตรนิ่งอ่ะไอ้อะไรวะเนี่ย
วีเก้าแปด อะไรพวกนี้ผมไม่รู้มัน drop อะไรบ้าง Night Vision
เออไปได้
ไปดี
blah blah blah
ได้เรื่อยๆนะเนี่ย
แต่พอมันไม่มีอะไรให้เรา
ได้เรื่อยๆ
loot มากนักเราก็ต้องออกกันแล้วแต่เราก็ออกจากบังเกอร์ไปได้ไม่นานฮะเพราะว่าจู่ๆก็มีใครไม่รู้มาเปิดประตูบังเกอร์เราจึงต้องย้อนกลับมาอีกครั้งแต่ในครั้งนี้เราเหลือกันแค่สามคนเพราะว่า
กำลังค้าง
ตาลิวไปพักแล้วเพราะต้องทำงานเช้าส่วนพี่หมอโดนจาวิทยิงเน็ตล่มฮะเล่น DayZ ไม่ได้แหมไปล้อจาวิทว่าเป็น Android เรียบร้อยเลย
ปาแก๊สนะ พี่พี่พี่หมอไปพี่ฟาง
จ๋า เดี๋ยวเป็นพี่หมอให้ว่าไง
ดัก <laughs> ดักดักประตูหลังให้หน่อย เดี๋ยวผมปาแก๊ส
ได้เลย ได้เลยได้เลย
ก๊อปตรงนี้ไว้ในดิสคุณปาล์มก่อน
ไม่มีใครอยู่หลังเนาะ
ไอ้วิ่งออกมาวะลงไฟฟ้า
ผมสลบมันตาย
โอเคโอเคล็อกให้อยู่
อ่าน้ำเงินอ่าน้ำเงิน
จีมันมีเพื่อนนะ
โอเคโอเคผมปาแก๊สผมปาแก๊ส
ลูกซองเลยลูกซองเมื่อกี้โดนผมไม่เดียวสลบ What the fuck จุดที่เราปะทะกันเมื่อกี้เป็นจุดใส่ฟิวบังเกอร์นะฮะและตามที่คาดเอาไว้เนี่ยน่าจะยังเหลืออีกคนนึงอยู่ในบังเกอร์พวกเราที่เหลือก็จะวิ่งไปดักกันสักหน่อยและมันก็เปิดประตูออกมาพอดี
ประตูสองแล้วสิ
ประตูสองประตูสองเปิดประตูสองเปิดผมเห็นมาละอยู่ฝั่งผมตรงฝั่งผมฝั่งผม ฝั่งโกดังอ่ะ
ฝั่งโกดังฝั่งโกดัง
ฝั่งฝั่งคุกฝั่งคุกฝั่งคุก
ประตู
ไอ้ที่ผมลุกขึ้นมองยืนนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมจำไม่ได้ว่าบังเกอร์อยู่ไหนแล้วกูอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยผมเลยว่าจะไปนอนฮิวเลือดข้างๆ
มีเรียงกันอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ศพที่ผมยิงได้
ข้างโรงไฟฟ้าแล้วแม่งก็แบบปะทะกันเลย
มีคนวิ่งในป่าผม
โอเคทราบทราบทราบ
ผมว่า
ฮะพวกเราเหรอ
ใช่ผมวิ่งมาอยู่
จีวิ่งเหรอ
ใช่ใช่
อ่าเห็นแล้ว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 
พี่หมอเออพี่พา
หืม
กางเกงพี่แม่งโคตรเด่นอะ
จริง อยากได้ปะล่ะ เคลียร์ศพเลยแล้วกัน
เกรงใจ
ผมวิ่งขึ้นมานะ
อ่าฮะ เฮ้ยอยู่นี่ ตายตายตาย
สวย ศัตรูปิด
แม่งอยู่ที่ศพเลย
ไอ้เหี้ย ดีนะมันยิงไม่โดน เอ เค เอ็ม ด้วยไอ้สัตว์ โอ้ เหี้ยเน็ต
ตาจีเกือบโดนเล่นซะแล้วดีนะที่มันยิงไม่โดน ผมก็ไปแอบอยู่ไกลไปหน่อยจนไม่ได้ยินเสียงเท้าว่ามันแอบย่องมาตอนไหนแม่เกือบได้สองคิวแล้วกูสบายละพวกเราก็รีบเคลียร์ของกันเลยฮะกระสุนกระสุนนี่เยอะมากๆแล้วก็ต้องภาวนาด้วยว่าจะไม่มีตี้อื่นมาแจมอีกแล้วก็ต้องภาวนาอีกรอบว่าขอให้วิ่งกลับถึงบ้าน
เอาเหี้ยปักตัวเอง ครับ อ่ะพี่หมอ
ทีเถอะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการผจญภัยที่ผมชอบมากๆมันสนุกมันตื่นเต้นมันคุ้มราคาเจ็ดร้อยมั้งเหนือสิ่งอื่นใดผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้และการผจญภัยของพวกเรายังมีต่ออีกเรื่อยๆยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วย
นี่
ลาฟดีราตรีสวัสดิ์แล้วคุณดูด้วยครับผม fuck you baby ได้ได้ได้ fuck yeah แล้ว